ได้รวมกันอยู่ที่ต่อหน้าพระเจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ประดิษฐานอยู่ ณ ที่นี้นะ แล้วก็อีกอย่างนี้ก็วันนี้เป็นวันพระ <coughs> เป็นวันพระนี่ก็เราทั้งหลายทุกคนนี่ก็ทำความดีหลายอย่าง ทั้งการสมาทานศีล ทั้งการให้ทาน ทั้งการทำบุญ อะไรทุกอย่างทั้งหมดนั่นแหละ คือโดยรวมแล้วคือเราอยากได้ความสุข แล้วที่สำคัญมากกว่านั้น คือเราทุกคนนั่นแหละ อยากจะให้ตัวเองเป็นคนดีใช่ไหม นั่นแหละ อยากจะให้ตัวเองเป็นคนดี มีใครบ้างที่ชอบให้ตัวเองเป็นคนไม่ดีไหมครับ มีไหม ไม่มีเนาะ นั่นแหละ ฉะนั้นเพราะอะไร เพราะความเป็นคนดีนี่สำคัญมากนะโยม เพราะคนดีอ่ะ คนดีคือหมายความว่า ก็เหมือนที่อาตมาเคยบอก คือคนดีเป็นคนที่ทันสมัยนะ เป็นคนที่ไม่ตกยุค เพราะอะไร เพราะหลายพันหลายหมื่นปีก่อนมานั้นแหละ คนสมัยนั้น เขาต้องการคนดีไหมครับ ต้องการคนดีไหม อดีตกาลที่ผ่านมาหลายพันหลายหมื่นปีที่ผ่านมานั่นแหละ ถามว่าในสมัยตอนนั้นเนี่ย เขาต้องการคนดีไหม เขาชอบคนดีไหมครับ ชอบ แล้วสมัยปัจจุบันนี้ เขายังต้องการคนดีไหมครับ ต้องการ โยมทุกคนต้องการคนดีไหม ต้องการ แล้วอนาคตต่อไปอีกหลายพันหลายหมื่นปีต่อไปอีก ถามว่าในสมัยกาลอนาคตต่อไปนั่นแหละ คนทั้งหมดนั้นต้องการคนดีไหม ต้องการคนดี ฉะนั้นแสดงให้รู้ว่าคนดีเป็นคนที่ไม่ตกยุค ใช่ไหม โทรศัพท์มือถือ ของเล่นต่างๆ เวลามันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว รุ่นเก่ามันก็ตกยุคแล้ว รุ่นเก่าๆ ราคามันก็ไม่แพงอีกแล้ว คือมันตกยุคใช่ไหม แต่คนเราแหละ เป็นคนดีนะ เป็นคนที่ไม่ตกยุค และเป็นคนที่ทันสมัยตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เป็นคนที่ทันสมัยตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่ตกยุค ขอให้เราพัฒนาตัวเองให้มาเป็นคนดีให้ได้นะ ถ้าเราพัฒนาตัวเองมาเป็นคนดีได้แล้ว ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าเราอายุเยอะ 70 80 ก็ตาม แต่เรายังเป็นคนทันสมัยอยู่ดี เพราะอะไร เพราะคนทุกคนเขาต้องการคนดีนะ อายุเยอะไม่เกี่ยว แต่อะไรที่สำคัญคือจิตใจของคนที่มีอายุเยอะนั่นแหละ เป็นจิตใจของคนดี ฉะนั้นคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่คนทั้งหลายทุกคนต้องการอยู่ดี ฉะนั้นคนนั้นเนี่ยคือเป็นคนที่ทันสมัย เป็นคนที่ไม่ตกยุคด้วย ถ้าเรามีลูกเป็นคนดี ไปที่ไหนมีแต่คนที่เขาชม มีแต่คนที่เขาสรรเสริญเป็นต้น เราเป็นพ่อแม่ดีใจไหม ดีใจ นั่นแหละ แล้วถ้าเราเองเป็นคนดี ไปไหนมาไหนมีแต่คนที่ยินดีต้อนรับ มีแต่คนที่สนับสนุน มีแต่คนที่เขาช่วยเอื้อเฟื้อช่วยเหลือทั้งนั้นน่ะ ถามว่าเราจะปลาบปลื้มใจกับตัวเองไหม ปลาบปลื้มใจใช่ไหม มันต่างจากโจรนะ โจรไปไหน มีแต่คนตามทั้งนั้นแหละ แต่คนที่ตามนั้นแหละ มันไม่ใช่ทั่วไปนะ ใครเป็นผู้ตามตลอด ตำรวจนะ ตำรวจเขาตามตลอด ฉะนั้น <laughs> ไม่มีใครอยากได้ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนดีต้องทำตัวเราให้ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ทันสมัยต้องพัฒนาตัวเองให้มาเป็นคนดีให้ได้นะ นั่นแหละ พิเศษเด็กน้อยครับ เด็กน้อยชื่ออะไรครับ ฮะ โอ้ เสียงเพราะดีมาก ถ้าได้พนมมือไปด้วยยิ่งสวยงามเลยลูก ชื่ออะไรนะครับ อีกรอบครับ เด็กชาย สาธุ เศรษฐวุฒิ อ๋อ ดีมากเลยนะ นี่แหละโยม เด็กชายอยากจะเป็นคนดีไหมลูก อยากจะเป็นคนดี อยากจะเป็นคนทันสมัยไหม เออ เยี่ยมเลยนะ ฉะนั้นเด็กชายต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะ และเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ด้วย และเป็นเพื่อนที่ดีๆ ของเพื่อนๆ ทั้งหลายด้วย และต้องเป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติด้วย และที่สำคัญที่สุด หนูต้องบวชให้มาเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้นะ เป็นสาวกที่ดีด้วย <laughs> จะบวชให้พ่อแม่ไหม จะบวชให้พ่อแม่ไหมครับ ครับ เออ ดีนะ เนี่ย ทุกคนเป็นพยานนะ เด็กชายโตขึ้นมาเขาจะบวชให้พ่อให้แม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ฉะนั้นเรารู้ว่าความเป็นคนดีคือเป็นการดีมาก มีแต่คนต้องการ มีแต่คนอยากได้เท่านั้นแหละ ที่เราส่งลูกส่งหลานไปเรียนเป็นต้น คือทุกคนอยากจะให้ลูกหลานญาติทั้งหมดเป็นคนดีครับ ฉะนั้นถามว่าการที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้มาเป็นคนดี เราต้องทำอย่างไร ตอนนี้เริ่มรู้วิธีการทำตัวเองให้มาเป็นคนดี เราต้องทำยังไง โยมอยากรู้ไหม โยมอยู่ฝั่งนู้นอยากรู้ไหม เนี่ย โยมที่กำลังคุยกันนั่นแหละ อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหม โอเคนะ ต่ออีกนะ ฉะนั้นคือวิธีการที่ 1 นะครับ ถ้าเราอยากจะเป็นคนดี หนึ่ง เราต้องคิดให้ดีนะ หนึ่ง คิดดี สอง พูดดีนะ หนึ่ง คือคิดดี สอง พูดดี แล้วก็สาม ทำดี แล้วก็สี่ สี่คือคบหาเพื่อนที่ดีๆ และห้า ห้าคือต้องไปสู่สถานที่ที่ดีๆ นี่แหละ วิธีที่ทำให้พัฒนาตัวเองให้มาเป็นคนดีให้ได้ อันดับแรกคือต้องทำตามเรื่องทั้งหลายห้าอย่าง หนึ่ง คิดเรื่องที่ดีๆ สอง พูดเรื่องที่ดีๆ สาม ทำในเรื่องที่ดีๆ สี่ ต้องคบหาเพื่อนที่เป็นเพื่อนดีๆ ห้า ไปสู่สถานที่ ใช่ ไปสู่สถานที่ที่ดีๆ นี่แหละเป็นสาเหตุทำให้เราสามารถฝึกฝนตัวเองให้มาเป็นคนดีให้ได้ คิดดี ถามว่าทำไมเราเป็นคนดีจำเป็นต้องคิดดี เพราะอะไร เพราะการกระทำตามทางกาย ตามทางวาจา ตามทางใจของเราทั้งหมด การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว การเดิน การนั่ง การอะไรทุกอย่าง ร่างกายของเราทั้งหมดที่มันเคลื่อนที่ได้ เพราะอาศัยการคิดของเรา อย่างเช่น ที่โยมมานั่งตรงนี้ได้ คือเพราะในใจของโยมคิดว่าต้องมานั่งฟังธรรมตรงนี้นะ ค่อยเดินมาตามใช่ไหม ทุกอย่างกายของเรานั่นแหละ มันจะเป็นไปตามการคิดของเรา ฉะนั้นจึงจะการคิดนั่นแหละ ถ้าเราคิดในเรื่องที่ดี การกระทำของเรา มันก็ทำมาในเรื่องที่ดีๆ ทั้งนั้น ในเรื่องที่ดีๆ ทั้งนั้น แต่ถ้าเราคิดไม่ดี เราก็ทำมาในเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นอันดับแรกคือต้องคิดให้ดี แล้วคิดให้ดี คิดยังไงที่เรียกว่าคิดดี คิดดีล่ะ การคิดดีคือเป็นการคิด การคิดทางใน การคิดทั้งหลายนะ ทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อให้กุศลเจริญขึ้น เพื่อให้กุศลเจริญขึ้น เพื่อสละบาป เพื่อให้โลภะ โทสะ โมหะมันลดลง หรือก็เพื่อให้ชำระโลภะ โทสะ โมหะ นั่นแหละ การคิดแบบนั้นเนี่ย ชื่อว่าเป็นการคิดดี และเป็นการคิดแล้วทำให้ตัวเองสบายใจด้วย และคนอยู่รอบข้างก็สบายใจด้วย มีความสุขไปด้วย นั่นแหละ อันนั้นคือเป็นการคิดที่ดีนะ เป็นการคิดที่ดี รู้มาคือได้แก่โยนิโสมนสิการะนั่นแหละ คือการคิดยังไงก็ตาม แต่การคิดนี่แหละ หลังจากการคิดแล้วคือบุญกุศลเกิดขึ้น นั่นเรียกว่าเป็นการคิดที่ดี อย่างเช่น คิด เออ ทุกคนเขาไปวัด เขารักษาศีล เออ ดีแล้ว อนุโมทนาบุญกับเขา เออ ดีนะ อายุยังแค่นี้ เหมือนอย่างเด็กชาย เด็กชายอายุยังน้อยอยู่ไปวัด เออ สาธุ เห็นไหม เห็น เออ เด็กเนี่ยตั้งใจดีนะ เห็นไหม คิดแบบนี้แหละ เวลาคิดแล้วตัวเองมีความสุขไหม มีความสุข ถ้าคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กน้อย เขาได้ยิน เขาได้รู้ความคิดของเราแล้ว เขาจะสบายใจไหม สบายใจ นี่แหละเป็นการคิดที่ดี คือหมายความว่าตัวเองก็มีความสุข คนอื่นก็มีความสุขด้วย นั่นแหละ แล้วการคิดที่ดี เสร็จแล้วก็พูดเรื่องที่ดีด้วย พูดเรื่องที่ดียังไง คือพูดเรื่องที่ดีคือเรื่องใดที่พูดไปแล้วเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนนั้นๆ นะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แต่เป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์ บางทีอาจจะพูดไปในเรื่องสุขภาพก็ได้ เช่น เห็นคนนั้นป่วยแล้วก็พูดวิธีการรักษาสุขภาพอะไรเป็นต้น เห็นคนนั้นนั่นแหละ คือแบบจิตใจไม่ค่อยสงบ ก็พูดบอกวิธีบอกอุบาย เพื่อให้คนนั้นรักษาจิตใจให้สงบเป็นต้น เห็นไหม พูดดีไหม พูดแบบนี้ พูดดี มันต่างจากการพูดนินทาคนอื่นนะ พูดนินทาคนอื่น ตัวเราเองสบายใจใช่ไหม แต่เจ้าของเขาได้ยินแล้ว ถือตะบองมาแน่เลย <laughs> อันนั้นนะคือเป็นการพูดที่ไม่ดี ฉะนั้นการพูดที่ดีคือต้องคำพูดของเรานั่นแหละ พูดในคำพูดที่มีประโยชน์กับคนนั้น และเป็นคำพูดที่ต้องประกอบด้วยเมตตาด้วย เวลาพูดนี่แหละคือต้องพูดประกอบด้วยเมตตา เมตตาคือเวลาที่เราพูดไป จิตใจของเราปรารถนาให้ผู้ฟังนั่นแหละ มีความสุข มีความสุข แล้วก็จะทำให้ผู้ฟังไปแล้ว ฟังไปแล้ว โอ้ สบายใจ แล้วก็ได้ตั้งใจเจริญความดีต่อไป แล้วก็พูดในเรื่องที่มีประโยชน์แล้ว แล้วก็พูดประกอบโดยเมตตาแล้ว แล้วประกอบโดยคำที่อ่อนหวานด้วย เพราะในโลกนี้ ถามดูสิ มีใครบ้างที่ชอบคำหยาบ มีไหม มีใครชอบคนอื่นด่าไหม ไม่มีหรอก ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ชอบเรื่องนั้น เราอย่าเอาเรื่องนั้นให้เขา ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะได้สิ่งที่ดีๆ กลับมา เราก็ต้องให้อะไรที่ดีๆ กับเขาเหมือนกัน ถ้าเราทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีกับเขา เขาก็ตอบแทนมาในสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ ฉะนั้นคือเราต้องพูดคำพูดของเรานั่นแหละ เป็นคำพูดที่อ่อนหวานนะ และก็ที่สำคัญคือ เวลาเรา ถ้าเราอยากจะบอกตักเตือนอะไรเขา ต้องดูเวลาด้วย บางทีเห็นเขาทำผิด แต่ไปบอกท่ามกลางคนเยอะๆ เลย เอ๊ะ ทำแบบนี้มันไม่สมควรนะ เนี่ย เธอผิดตรงนี้ผิดตรงนู้น บางครั้งอะ เรื่องนั้นเนี่ยมันจริงก็ตาม แต่เขารับไม่ได้ เพราะอะไร อายเขา คนเราอะทำผิดรู้แล้วว่ามันผิด แต่หลายคนมาก ปกติเราเป็นปุถุชนน่ะ คือไม่อยากจะให้คนอื่นรู้เรื่องที่ไม่ดีของตัวเองหรอก และก็ไม่ชอบใครที่พูดเรื่องไม่ดีของตัวเองด้วย ฉะนั้นถ้าเราอยากจะตักเตือนเขา เรียกเขาไปที่ที่เงียบๆ แล้วก็บอกกระซิบกระซิบ เนี่ย เธอ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ปรับปรุงหน่อยเนาะ จะได้ดีขึ้น แต่ก่อนจะบอกเขาตรงนั้นนะ ต้องชมเขาให้ได้สองสามข้อก่อน ข้อดีของเขา ค่อยบอกไอ้จุดที่เขาผิดพลาดนั่นแหละ จึงจะเขายอมรับได้นะ นี่คือวิธีการพูดที่ดี นี่แหละ วิธีพูดนี้คืออาตมากำลังบอกเป็นวิธีที่คนดีเขาทำกันนะ คนไม่ดีเขาไม่ทำนะ คนไม่ดีเขาด่าเอานะ <laughs> นั่นแหละ แค่มองหน้าเขาตีได้แล้ว นั่นแหละ ฉะนั้นนี่คือการพูดที่ดี และต่อมาอีก การทำที่ดี การกระทำตามทางกาย การกระทำที่ดียังไง คืออย่างเช่น เวลาเห็นโยมขึ้นเรือขึ้นอะไรมาปั๊บ มาด้วยกัน โอ้ โยมใหญ่ โอ้ หนักนะ เดิน เอามาช่วย ผมก็ช่วยพยุงให้ แล้วก็ของหนักเป็นต้นก็ช่วยยกของให้เป็นต้น หรือก็หาที่นั่งยังไม่เจอ อ้อ โยมใหญ่ มานั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนู้นก็ได้ โยมใหญ่ลำบาก แล้วก็อย่างเช่นนะ คือเดินทางตามรถตู้รถบัสเป็นต้น เห็นผู้หญิงที่มีท้องเป็นต้นก็แบ่งให้ที่นั่งเป็นต้น ประมาณนั้นแหละ อันนั้นคือเรียกว่าการทำดีตามทางกายนะ คนดีเขาทำกัน นั่นแหละ เพราะอะไร ทำไปแล้วตัวเองก็สบายใจ คนที่ได้รับการกระทำจากเราไปแล้ว เขาก็มีความสุขด้วย เออ ขอบคุณมากนะหนู เออ ถ้าไม่ได้หนูช่วย ยายคงจะแย่เลย ของมันหนักมากเลยนะ นั่นแหละ เอ้ย เบาลงหน่อย เห็นไหม สบายใจ เดินทาง เวลาเดินข้ามถนน เห็นคนแก่คนเฒ่าเดินไปไม่สะดวก เราก็ช่วยเปิดทางให้เป็นต้น นั่นแหละความดี นี่คือการทำความดีตามทางกาย หลายอย่างมาก บางครั้งคืออย่างเช่น คนที่ป่วยไม่สบาย พิเศษคือเราเป็นเพื่อนกันเป็นต้น เราก็สามารถช่วยไปนวด ช่วยไปอะไรให้ได้เนี่ย ช่วยอาจจะ อย่างเช่น สมมติว่าเรามาปฏิบัติธรรมด้วยกัน กำลังนั่งสมาธิสงบดี แต่พอดีฝนตก แล้วผ้าของตัวเองเนี่ยซักเสร็จไปตากตรงนั้นเนี่ย ยังไม่ได้ไปเก็บเลย อยู่ในนั้นเนี่ย คนที่เขามีจิตใจดีเนี่ย โอ้ย ฝนตก โอ้ย เพื่อนกำลังนั่งสมาธิ เดี๋ยวไปเก็บให้ เห็นไหม วิ่งไปเก็บให้ พับให้อย่างเรียบร้อย เก็บไว้อย่างดีเลย ตัวเองทำสบายใจไหม สบายใจ เออ ดีแล้ว ให้เพื่อนได้นั่งปฏิบัติได้สะดวกดี นั่นแหละ แล้วเจ้าของเวลาลุกขึ้นมา อ้าว ผ้า มองเห็นเขาพับเรียบร้อย เขาดีใจไหม ดีใจ เห็นไหม นี่แหละ การกระทำตรงนี้เรียกว่าเป็นการกระทำดีตามทางกาย เรียกว่าเป็นเมตตากายกรรมด้วย เป็นเมตตากายกรรมด้วย ที่หลับที่นอนเป็นต้น รู้สึกว่า ตรงนี้แหละ นอนก็ดี แต่พอดีโยมยายนี่รู้สึกปวดหลัง ถ้าโยมยายได้มานั่ง ได้มานอนบนเบาะตรงนี้ก็น่าจะหลับดี โยมยายมานอนตรงนี้เลย เดี๋ยวหนูไปนอนบนเปลก็ได้ เห็นไหม นี่แหละคือการกระทำดี ถามว่าถ้าเราทำแบบนี้ เวลาคนที่เราได้ทำกับเขา ถามว่าเขาดีใจไหม เขามีความสุขไหม เขามีความสุข แล้วมันยิ่งกว่านั้นอีก ความดีมันเยอะมากนะ ที่พูดมานี่มันแค่เป็นพื้นฐานเท่านั้นแหละ ใครจะรู้ว่าคนดีเขาทำอะไร ทำแบบนี้แหละ แต่อะไรที่มันยิ่งกว่านั้นอีก เขาทำตลอดจนถึงบางครั้ง เขาทำจนถึงเขากล้าเสียสละชีวิตของเขา เพื่อช่วยคนนั้นๆ เช่น คนบางคนสละอวัยวะ อวัยวะยังไง บางคนน่ะ เนี่ย ยอมสละลูกตาของตัวเอง เพื่อเป็นให้ทานกับคนนั้นเนี่ย เคยเป็นคนที่เขาแบบอยากจะช่วยสงเคราะห์ เพราะตาเขาบอดทั้งสองแล้ว นึกว่าตาเรามีสอง สละไปอันหนึ่งก็ไม่เป็นไร เหลืออีกอันหนึ่ง บางคนก็กล้าสละ บางคนก็กล้าบริจาค แม้กระทั่งหัวใจของเขา เพื่อจะอนุเคราะห์คนอื่น เห็นไหม นี่แหละคือความดีที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับที่เขากล้าทำได้ อันนี้คือการกระทำดี การทำบุญทำกุศลทุกอย่าง นั่นแหละเรียกว่าการทำดี ต่อมาอีก คนดีเขาจะคบหาเพื่อนที่ดี เขาจะคบหาเพื่อนที่ดี เพราะอะไร เพราะเพื่อนที่ดี เวลาเราคบหาคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้นแหละ เราก็จะเป็นคนแบบนั้นแหละ โยมอยู่ที่บ้านทุกคน โยมจะมีอะไรนะ มีปลาแดกไหม มีปลาแดกไหมที่บ้าน มี เวลาโยมเปิดไอ้กล่องปลาแดกนั่นแหละ มาปั๊บ เอามือของเราไปจับ เพื่อมาทำกับข้าวเป็นต้น เวลาเรามาจับเสร็จแล้วก็เราไปล้างมือเราออกแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่สบู่ แล้วเอามาดม เหม็นไหม เหม็น ปกติมือของเรามันเหม็นแบบนั้นไหม มันไม่เหม็น แต่มันเหม็นเพราะอะไรครับ เพราะไปจับปลาแดกใช่ไหม เช่นกัน คนเราล่ะ ตอนที่ยังไม่ไปคบหากับคนพาลนะ ยังเป็นคนดีอยู่ แต่เวลาไปคบหากับคนพาล ไปคบหากับเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนที่ไม่ดีนั่นแหละ ชวนเราให้ทำอะไรที่ไม่ดีไปด้วย สุดท้ายเราก็ติดชื่อติดกลิ่นที่ไม่ดีจากคนที่ไม่ดีนั่นแหละมาเหมือนกัน บางครั้งแค่แต่เราเข้าไปคบหากับเขา เรายังไม่ได้ไปขโมยกับเขาเลย เรายังไม่ได้ไปทะเลาะกันกับเขาเลย แต่ได้ชื่อว่า ไอ้นี่แหละ ดูสิ เพื่อนของมันมีแต่คนเลวๆ ทั้งนั้นแหละ เห็นไหม ปลาตัวเดียว เน่า ปลาหนึ่งตะกร้า เน่าตัวเดียว มันเน่าทั้งหมดเลยใช่ไหม เคยได้ยินคำนี้ไหม นั่นแหละ จึงจะคนดี ก่อนจะคบหาใคร เขาต้องเลือกดูว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่านะ นั่นคือต้อง คนดีเขาต้องเลือกบุคคลที่เขาต้องคบหาด้วย เพราะอะไร เขากลัวติดนิสัยที่ไม่ดีมานั่นแหละ นี่เป็นการจำเป็นมากนะ การคบหาเพื่อน ฉะนั้นจึงจะอยู่ในมงคล 38 พระพุทธองค์ยกมาก่อนเพื่อนเลยนะ Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā เห็นไหม การไม่คบหากับบุคคลพาล เป็นมงคลอันอะไรนะ เป็นมงคลอันสูงสุด เห็นไหม แค่ได้ไม่คบหากับคนพาลเท่านั้นแหละ เป็นมงคลแล้ว นั่นแหละ พระองค์ทรงยกมาก่อนเพื่อนเลย และการคบหา ถ้าคบหาคนผิดเป็นยังไง อันตรายเลย พระเจ้าอชาตศัตรู อุปนิสัยของท่านแหละ คือถ้าท่านได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าละ ท่านจะได้เป็นโสดาบันนะ ในชาตินี้แหละ แต่พอดีไปคบหากับพระภิกษุเทวทัตก่อน พระภิกษุเทวทัตให้ข้อมูลไปยังไง ไปยุยง สุดท้ายให้พระเจ้าอชาตศัตรูไปฆ่าบิดาของตัวเอง เพื่อจะตัวเองนี่แหละมาเป็นพระราชา สุดท้ายปัจจุบันนี้ท่านอยู่ที่ไหน พระเจ้าอชาตศัตรูตอนนี้อยู่ในโลหกุมภีมหานรกโน่น เห็นไหม แทนจะคุณธรรมที่ตัวเองต้องได้ แต่เพราะผิดพลาดไปคบหากับพระภิกษุเทวทัต นั่นแหละ มันเสียแบบ มันเสียหนักเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ต่อมาอีกคือ ไปสู่สถานที่ที่ดีๆ สถานที่ที่ดีๆ สถานที่แบบไหน สถานที่ที่ดีๆ คือสถานที่ใดที่เราไปแล้ว บุญเกิดขึ้น กุศลเกิดขึ้น คือจิตใจของเราเจริญขึ้น เช่น มาวัด มาปฏิบัติธรรม แล้วก็มาไปสู่สถานที่ที่มีการเคารพสักการะบูชา อย่างเช่น มากราบเจดีย์ อะไรเป็นต้น แบบนี้ดีไหมสถานที่นี้ ดี เห็นไหม เป็นทำมาสู่สถานที่ที่ดีๆ อย่าเพิ่งก่อนเด้อ เทศน์ยังไม่จบเลย เดี๋ยวจะไม่แบ่งบุญให้นะ บอกให้ ถ้าอยากจะได้บุญหยุดไปก่อนเด้อ <laughs> อย่าฝนตกนะ แสดงธรรมยังไม่เสร็จครับ ไปข้างในเนาะ โอเค นั่นก็ จะรัวมือหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าหยุดจะแบ่งบุญให้นะ ถ้าไม่หยุดไม่แบ่งบุญให้นะ บอกให้แหละ <laughs> นะ อันนี้ก็กี่โมงแล้ว 8 โมงแก โอ้ แกจะใกล้โมง นั่นแหละ นั่นแหละ ก็อย่างนั้นก็แบบสั้นๆ นะเนาะ นั่นแหละ พอดูไปนี่ พอตอนเย็นนี่คือ นั่นก็ นี่คือสรุปก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้จบตรงนี้แหละ ให้ คือฉะนั้นคือสำหรับคนดีนะ คนดีเพื่อจะพัฒนาให้ตัวเองเป็นคนดี เราต้องทำตามวิธี หนึ่ง ต้องคิดดี สอง พูดดี สาม ทำดี สี่ คบหาคนหรือก็เพื่อนที่ดีๆ ห้า ต้องไปสู่สถานที่ที่ดีๆ นะ และก็อีกอย่าง คือสำหรับคนดี เขาจะตั้งอธิษฐานในใจของเขาให้ได้เด็ดขาดเลยนะ ในชาตินี้ เขาจะต้องทำในเรื่องทั้งห้าอย่างให้ได้ หนึ่ง เขาจะตั้งใจว่าเราจะต้องเป็นลูกที่ดีๆ ของพ่อแม่ให้ได้ เนี่ย ต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ สอง เราจะต้องเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สาม เราจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนทั้งหลาย สี่ เราจะต้องเป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติ ห้า เราจำเป็นต้องเป็นสาวกที่ดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละ คนดีเขาจะอธิษฐานในเรื่องทั้งห้าอย่างนี้เลย ให้อยู่ในจิตใจของเขา เพราะถ้าเขาตั้งใจว่าจะเป็นคนดี เขาต้องทำในเรื่องทั้งหลายห้าอย่างนี้ ทบทวนใหม่นะ โอเคโยม ทบทวนใหม่นะ วิธีที่ทำให้เราพัฒนาตัวเราให้มาเป็นคนดี คือ หนึ่ง คิดดี สอง พูดดี สาม ทำดี สี่ คบเพื่อนที่ดี ห้า ใช่ ไปสู่สถานที่ที่ดีๆ และคนดีเขาจะอธิษฐานในเรื่องทั้งห้าอย่างให้อยู่ในจิตใจของเขา หนึ่ง เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ สอง เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สาม นะ เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติ สี่ นะ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน ห้า เป็นสาวกที่ดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ สาธุ จำได้โอเคแล้ว ฝนตกพอดีนะ เข้าไปศาลาดีกว่านะ <laughs> ได้แล้วนะ สาธุ มาแล้ว